ไอ้สูตร หกสี่หกสี่ เนี่ยก็คงจะเป็นไปตามนั้นนะครับคนจะเป็นไปตามนั้น ซึ่งถ้าอยู่ตาม หกสี่หกสี่ จริงก็คือ ยี่สิบ เดือนนะรวมกับที่อยู่มาแล้วทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่าคณะรัฐประหารในอดีต ได้กี่คณะนะครับประชาไทยเขาสรุปได้ดีทีเดียวนะครับในลิงก์นี้นะครับผมอ่านลองดูลองให้ฟังดูแล้วกันนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นไปตามนี้จริงก็คืออยู่อีก ยี่สิบ เดือนเนี่ย ยังสู้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับที่ทำรัฐประหารในปี สองห้าศูนย์ศูนย์ ที่ล้มรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นอยู่ระหว่างปี สองห้าศูนย์หนึ่ง ถึง สองห้าหนึ่งสอง สิบเอ็ด ปี นะครับสิบเอ็ด ปีนะครับก็ ไม่ยังยังยังไม่ยังไม่ถึง สิบเอ็ด ปีนะครับแต่ว่า จะมากกว่า คนอื่นหลายคนนะครับยี่สิบเอ็ด เดือนนะฮะอันนี้ ยี่สิบสาม เดือนเนี่ยต้องสมัยที่ จอมพลถนอมกิติขจรยึดอำนาจรัฐบาลตนเองนะครับอันนั้นคือ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก แล้วก็จะนานกว่า สิบสอง เดือน ของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ที่ยึดอำนาจรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะครับนั่นคือ หก ตุลา หนึ่งเก้า ถึง ยี่สิบ ตุลา สองสิบ แล้วก็มี สิบแปด เดือนนะครับก็จะนานกว่า สิบแปด เดือนซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะครับยึดอำนาจรัฐบาลคุณธานินทร์ไกรวิเชียรนะครับนั่นคือ ตุลา สองห้าสองศูนย์ ถึงเมษา สองห้าสองสอง แล้วก็จะนานกว่า สิบห้า เดือนของรสช.นะครับพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ด้วย นะครับซึ่งตอนนั้นอยู่ สิบห้า เดือน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าสามสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าสามห้า สมัยนั้นคุณมีชัยฤชุพันธ์ก็เข้าไปร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ แล้วก็มี สิบห้า เดือนคราวที่แล้ว นะครับ สิบเก้า กันยา สี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะนานถ้าอยู่ ยี่สิบ เดือนอีก ยี่สิบ เดือนจริงเนี่ย ท่านพลเอกประยุทธ์ก็จะอยู่นานกว่า แทบจะทุกทุกคณะที่ผ่านมายกเว้น จอมพลสฤษดิ์ซึ่งอยู่ สิบเอ็ด ปีนะครับอันนี้สรุปตาม ข้อเท็จจริงตามประวัติศาสตร์ประชาไทยเขาทำกราฟิกให้ดูได้ ดูเข้าใจง่ายทีเดียวนะครับ